สวลีจำได้ไหม สังนิเทศเลย สังนิฏฐังโนกิเลสะกิเลสสัมยุตตะโนกิเลสะ โนจะจะอยู่หลังโน แต่ถ้าถ้าไม่มีไม่ใช่โนไม่ใช่นะจะจะอยู่หลังตัวนี้ อันเนี้ยจะจะจะอยู่หลังตัวนี้แต่ถ้ามีโนมีนะ จะจะอยู่หลังนะหลังโน สังกิริเถหิเจวะโนจะ กิเลเสหิธัมเมหิกิเลสสัมยุตเตหิเจวะโนจะ กิเลเสหิธัมเมหิ อ่ะปุจฉา สังกิริเถหิเจวะโนจะกิเลเสหิ
ธัมเมหิ กิเลสสัมปยุตเตหิเจวะโนจะกิเลเสหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา สังกิริฐะโนกิเลสธรรม กิเลสสัมปยุตตะโนกิเลสธรรมเหล่านี้ประกอบกับกิเลสองค์ธรรมสิบได้กิเลสองค์ธรรมสิบเหล่านี้ประกอบกับอกุศลจิตสิบสองเจตสิกสิบเจ็ดเว้นกิเลสองค์ธรรมสิบได้ อกุศลจิตสิบสองเจตสิกสิบเจ็ดเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าใด วิสัชนาเตธัมมาเอเตนะขันเทนะเอเตนายตเนนะเอกายะธาตุยาเกหิติสัมปยุตตา อกุศลจิตสิบสองเจตสิกสิบเจ็ดเหล่านี้ประกอบกับ
สังขารขันธ์ธรร
มายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือกิเลสองค์ธรรมสิบ
ผมนิเทศเลย ปุจฉา
เจตสิกเกหิธัมเมหิ จิตตสัมปยุตเตหิธัมเมหิ จิตตสังสัทเถหิธัมเมหิ จิตตสังสัทธสมุทฐาเนหิธัมเมหิ จิตตสังสัทธสมุทฐานะสหภูหิธัมเมหิ จิตตสังสัตถสมุฏฐานานุปริวัตติหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา เจตสิกธรรมจิตตสัมปยุตตธรรมจิตตสังสัตถธรรมจิตตสังสัตถสมุฏฐานธรรมจิตตสังสัตถสมุฏฐานสหภูธรรม จิตตสังสัตถสมุฏฐานานุปริวัติธรรมเหล่านี้ประกอบกับจิตแปดสิบเก้าได้จิตแปดสิบเก้าเหล่านี้ประกอบกับเจตสิกห้าสิบสองได้เจตสิกห้าสิบสองเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิสัมปยุตตาเจตสิกห้าสิบสองเหล่านี้ประกอบกับวิญญาณขันธ์หนึ่งมนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ด
เหตุหิธัมเมหิหนึ่งนิเทศเดียวปุจฉา
ปุจฉา เหตุหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา
เหตุธรรมเหล่านี้
ประกอบกับสเหตุกจิตเจ็ดสิบเอ็ดเจตสิกสี่สิบหกเว้นเหตุหกได้ แต่เหตุกจิตเจ็ดสิบเอ็ดเจตสิกสี่สิบหกเหล่านี้ประกอบกับเหตุหกได้เหตุหกเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตา เหตุหกเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิกสี่สิบสี่ธัมมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิกสี่สิบหกเว้นเหตุหก
เอานิเทศเดียวนะนิเทศเดียวพอ ปุจฉา
ปุจฉา
เหตุหิเจวะสเหตุเกหิจะธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา เหตุสเหตุกะธรรมเหล่านี้ประกอบกับสเหตุกะจิตหกสิบเก้าเจตสิกสี่สิบห้าเว้นเหตุหกวิจิกิจฉาได้ สเหตุกะจิตหกสิบเก้าเจตสิกสี่สิบห้าเหล่านี้ประกอบกับเหตุสเหตุกะธรรมได้ เหตุสเหตุกะธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะ เอกายะธาตุยาสัมปยุตตา เอเกนะขันเทนะ เอเกนายตเนนะ เอกายะธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตา เหตุสเหตุกะธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิกสี่สิบสามธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิกสี่สิบห้าเว้นเหตุหกวิจิกิจฉา อันเนี้ยถ้าเว้นโลทิโมก็จบใช่ไหม อันเนี้ยเว้นโลทิโมก็จบนะ แล้วก็ข้างหลังก็จบ จบที่โลทิโมเหมือนกัน จะเอาทีละสองหรือจะเอาทีเดียวหกเลย นะ เอาเอาทีละสองหรือจะทีเดียวหกเทศเลย
คนไปฟังมันงง
ก็งงอย่างนั้นแหละคนฟังเฉยๆคนเรียนยังงงอยู่เลย คนฟังเฉยๆจะไม่งงเลย นะถ้าเราเว้นเนี่ย ถ้าเราเอาหกนิเทศเราเว้นตรงเนี้ยเป็นโลทิโมครั้งเดียวจบนะโลโลภะทิฏฐิ โมหะเจตสิกเว้นนะ โล โลภะทิฏฐิโมหะเจตสิกได้อันนี้ก็ประกอบกับตัวเนี้ย อ่าแล้วคำตอบข้างหลังเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นโลทิโมก็จบแล้ว ครั้งเดียวหกนิเทศ ปุจฉา
ปุจฉา อาสเวหิธัมเมหิ อาสเวหิเจวะสาสเวหิจะธัมเมหิ โอเคหิธัมเมหิ โอเคหิเจวะโอคะนิเยหิจะธัมเมหิ โยเคหิธัมเมหิ โยเคหิเจวะโยคะนิเยหิจะธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา อาสวะธรรมอาสวะสาสวะธรรมโอคะธรรมโอคะโอคะนิยธรรมโยคะธรรมโยคะโยคะนิยธรรมเหล่านี้ประกอบกับอกุศลจิตสองเจตสิกยี่สิบสี่
เว้นโลภะ
ทิฏฐิโมหะ
เจตสิกได้ อกุศล
จิตสองเจตสิกยี่สิบสี่เหล่านี้ประกอบกับอาสวะธรรมอาสวะสาสวะธรรมโอคะธรรมโอคะโอคะนิยธรรมโยคะธรรมโยคะโยคะนิยธรรมได้ อาสวะธรรมอาสวะสาสวะธรรมโอคะธรรมโอคะโอคะนิยธรรมโยคะธรรมโยคะโยคะนิยธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะ เอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิติสัมปยุตตา อาสวะธรรมอาสวะสาสวะธรรมโอคะธรรมโอคะโอคะนิยธรรมโยคะธรรมโยคะโยคะนิยธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่ง และประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือ สังขารขันธ์เจตสิกยี่สิบสองธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิกยี่สิบสี่เว้นโลภะทิฏฐิโมหะ
เจตสิก คันธะ คันธะ ไปแล้วตัดทิ้งไปหนึ่งตัว ไป ทิ้งไปหนึ่ง คันธะคันธะนิยธรรม ปทานิเทศ
อาจารย์ได้แล้วค่ะ
ปกติก็ต้องมีเด็กช่วยแบกกล้อง กล้องใหญ่ละ
คันธะคันธานิยปัฏฐานิเทศปุจฉา
ปุจฉา
คันเทหิเจวะคันธะเยหิจะธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา คันธะคันธนิยธรรมเหล่านี้ประกอบกับโลภะมูลจิตแปดโทสะมูลจิตสองเจตสิกยี่สิบสามเว้นคันธะองค์ธรรมสามได้โลภะมูลจิตแปดโทสะมูลจิตสองเจตสิกยี่สิบสามเหล่านี้ประกอบกับคันธะคันธนิยธรรมได้คันธะคันธนิยธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตา คันธะคันธนิยธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิกยี่สิบเอ็ดธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิกยี่สิบสามเว้นคันธะองค์ธรรมสาม
สองนิเทศไปด้วยกันเลยเนาะ ปุจฉา
ปุจฉา คันเถหิเจวะคันธะสัมปยุตเตหิจาธัมเมหิอุปาทาเนหิเจวะอุปาทานะสัมปยุตเตหิจาธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตาคันธะคันธะสัมปยุตตธรรมอุปาทานะอุปาทานะสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ประกอบกับทิฏฐิคตสัมปยุตตจิตสี่เจตสิกสิบเก้าเว้นโลภะทิฏฐิเจตสิกได้ทิฏฐิคตสัมปยุตตจิตสี่เจตสิกสิบเก้าเหล่านี้ประกอบกับคันธะคันธะสัมปยุตตธรรมได้อุปาทานะอุปาทานะสัมปยุตตธรรมได้ คันธะคันธะสัมปยุตตธรรมอุปาทานะอุปาทานะสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตา คันธะคันธะสัมปยุตตธรรมอุปาทานะอุปาทานะสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิกสิบเจ็ดธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิกสิบเก้าเว้นโลภะทิฏฐิเจตสิก
สองนิเทศค่ะปุจฉา
ปุจฉา ปรมาเสหิธัมเมหิ ปรมาเสหิเจวะปรมัตเถหิจะธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา ปรามาสธรรมปรามาสปรมัตถธรรมเหล่านี้ประกอบกับทิฏฐิสัมปยุตตจิตสี่เจตสิกยี่สิบเว้นทิฏฐิได้ ทิฏฐิสัมปยุตตจิตสี่เจตสิกยี่สิบเหล่านี้ประกอบกับปรามาสธรรมปรามาสปรมัตถธรรมได้ปรามาสธรรมปรามาสปรมัตถธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตา ปรามาสธรรมปรามาสปรมัตถธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิกสิบแปดธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิกยี่สิบเว้นทิฏฐิเจตสิก
สัญโยชนะปัทธนิเทศสัญโยชนะสัญโยชนียปัทธนิเทศสองนิเทศเลยค่ะปุจฉา
ปุจฉาสัญโยชเนหิธัมเมหิสัญโยชเนหิเจวะสัญโยชนิเยหิจะธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา สัญโยชนะธรรมสัญโยชนะสัญโยชนิยธรรมเหล่านี้ประกอบกับอกุศลจิตสองเจตสิกสิบเก้าเว้นสัญโยชน์องค์ธรรมแปดได้ อกุศลจิตสิบสองเจตสิกสิบเก้าเหล่านี้ประกอบกับสัญโยชนะธรรมสัญโยชนะสัญโยชนิยธรรมได้สัญโยชนะธรรมสัญโยชนะสัญโยชนิยธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิเอเตนายตเนนะเอกายธาตุยาสัมปยุตตาเอเตนะขันเทนะเอเตนายตเนนะเอกายธาตุยาเทหิติสัมปยุตตา สัญโยชนะธรรมสัญโยชนะสัญโยชนิยธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิกสิบเจ็ดธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิกสิบเก้าเว้นสังโยชน์องค์ธรรมแปด
สามนิเทศเลยปุจฉา
ปุจฉา นีวรเนหิธัมเมหิ นีวรเนหิเจวะนีวรณิเยหิจะธัมเมหิ นีวรเนหิเจวะนีวรณะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากตีหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา นีวรณธรรมนีวรณะนีวรณิยธรรมนีวรณะนีวรณะสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ประกอบกับอกุศลจิตสิบสองเจตสิกสิบเก้าเวรนิวรณ์องค์ธรรมแปดได้ อกุศลจิตสิบสองเจตสิกสิบเก้าเหล่านี้ประกอบกับนิวรณธรรมนิวรณะนิวรณิยธรรมนิวรณะนิวรณะสัมปยุตตธรรมได้ นิวรณธรรมนิวรณะนิวรณิยธรรมนิวรณะนิวรณะสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตา นิวรณธรรมนิวรณะนิวรณิยธรรมนิวรณะนิวรณะสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิกสิบเจ็ดธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิกสิบเก้าเว้นนิวรณ์องค์ธรรมแปด
กิเลสสิบ กิเลสธรรมสิบสี่เทศเลยนะ ปุจฉา
ปุจฉากิเลเสหิธัมเมหิกิเลเสหิเจวะสังกิเลสิเกหิจะธัมเมหิ กิเลเสหิเจวะสังกิริเถหิจะธัมเมหิ กิเลเสหิเจวะกิเลสสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตากิเลสธรรมกิเลสสังกิเลสิกธรรมกิเลสสังกิริตธรรมกิเลสกิเลสสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ประกอบกับอกุศลจิตสิบสองเจตสิกสิบเจ็ดเว้นกิเลสองค์ธรรมสิบได้ อกุศลจิตสิบสองเจตสิกสิบเจ็ดเหล่านี้ประกอบกับกิเลสธรรมกิเลสสังกิเลสิกธรรมกิเลสสังกิริตธรรมกิเลสกิเลสสัมปยุตตธรรมได้ กิเลสธรรมกิเลสสังกิเลสิกธรรมกิเลสสังกิริตธรรมกิเลสกิเลสสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะ เอกายธาตุยาสัมปยุตตา เอเกนะขันเทนะ เอเกนายตเนนะ เอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตา กิเลสธรรมกิเลสสังกิเลสิกธรรมกิเลสสังกิริธธรรมกิเลสกิเลสสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิกสิบห้าธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิกสิบเจ็ดเป็นกิเลสองค์ธรรมสิบจบนวมนยนิเทศ